ส่องบ้านลิซ่า blackpink ที่เกาหลี สวยเรียบหรูสมฐานะเซเลบระดับโลก ลิซ่า blackpink พาเปิดบ้านที่เกาหลี ฉลองวันเกิด 27 ปี พร้อมเจ้าเหมียวลิลลี่สุดน่ารัก บ้านกว้างขวางโอ่โถง น่าอยู่ไปทุกมุม เรียกว่าทั้งเก่งทั้งสวยและรวยมากค่ะสำหรับน้องลิซ่า lalisa มโนบาล หรือลิซ่า blackpink ซึ่งไม่ว่าน้องลิซ่าจะหยิบจับอะไรก็ปังไปหมดค่ะ แถมตอนนี้ยังมีค่ายเป็นของตัวเองในชื่อ llound ล่าสุดก็ได้ปล่อยคลิปแรกออกมาฉลองวันคล้ายวันเกิด อายุครบรอบ 27 ปี ซึ่งในคลิปนอกจากจะมี Q&A with Lisa หรือถามตอบกับลิซ่าพร้อมฉลองวันเกิดไปกับลิลลี่เหมียวสายพันธุ์แร็กดอลสุดน่ารักของเธอแล้ว ยังเผยให้เห็นบ้านที่เกาหลีของน้องลิซ่าอีกด้วยค่ะ แม้จะเห็นเพียงบางมุม แต่ต้องบอกเลยค่ะ ว่าสวยเรียบหรูอลังการ สมฐานะกับการเป็นศิลปินระดับโลกจริง ๆ ค่ะ ทั้งนี้บ้านดังกล่าวยังเป็นบ้านเดี่ยวที่มีข่าวว่าน้องลิซ่าซื้อมาในราคา 7,500 ล้านวอน หรือประมาณ 200 ล้านบาท ตั้งอยู่ในซองบุกดง หรือเบเวอร์ลี่ฮิลล์เกาหลี ที่ถือเป็นย่านคนรวยของเกาหลีใต้ค่ะ เพราะมีทั้งนักธุรกิจชื่อดัง และดารานักแสดงอาศัยอยู่กันเพียบ และนอกจากนี้ค่ะในคลิปยังเผยให้เห็นรถหรู Mercedes-Benz AMG G63 SUV รถยนต์แบบ SUV ที่ถูกนำไป custom ตกแต่งใหม่ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะ ว่ารถคันนี้ก็มีราคาอยู่ที่ราวๆ 23.4 ล้านบาท เรียกว่าการเปิดบ้านของน้องลิซ่าในครั้งนี้ก็ทำให้แฟนๆ ได้ใจฟูกันรัวๆ กับความน่ารักและความสดใส พร้อมบ้านที่สวยหรูในแบบฉบับของน้องลิซ่าค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ